เฌอแตมเห็นอะไรนะ
เห็นชัดๆเลยปลาเล็กๆอะค่ะ มันบินช้าๆปลาบิน
ปลาบิน
เขาจะพาไปตรงแหล่งโลมาค่ะ ที่โลมาอยู่กัน แต่ว่าจะได้เห็นจะจะเห็นเลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องอยู่ที่โชคเราด้วยว่าวันนี้เราโชคดีหรือเปล่า
เออ แต่เนี้ยเหมือนตีตั๋วมานั่งรถไฟเหาะ
โทรตามแล้วให้ dolphin มาค่ะ
เออ one hundred percent ตอนนี้พวกเราล้อม dolphin เอาไว้หมดแล้ว เออ นั่นไง นั่นไง เต็มเลย นั่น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 
คือเราต้อง
ดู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 โอ้โห โอ้ very lucky
โอ้ย เห็นเป้ากระโดดมาควงอ่ะ
โอ้ โอเค โอ้โห แม่ปูเป้จะไปไหนครับเนี่ย
เราจะไปดูโลมากัน จะเป็นการดู dolphin พร้อมกับพระอาทิตย์ตก
แล้วมีเพลงประกอบ นี่พ่อไม่ได้ใส่นะ เพลงประกอบเนี่ย
เราขึ้นจากที่โรงแรมที่เราพักเลยนะคะ คือ Centara Mirage Lagoon Maldives ค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสี่โมงครึ่งเขาบอกว่าใช้เวลาประมาณสี่โมงครึ่งถึงหกโมงครึ่งกลับมาหกโมงครึ่งสองชั่วโมง
อืม จะได้เห็นแน่ๆใช่ไหม
ต้องถามอ่ะ ก็น่าจะเห็นน่ะ
เออ นี่แดดตอนนี้กำลังดีมากเลยนะ เพราะว่าสี่โมงเย็นนี้ร่มแล้ว อากาศดีสุดๆ ที่ไปดู dolphin นี่มีเฉพาะพวกเราสามคนนะฮะกับคนขับเรืออีกสองคน
โหเราควรจะนั่งข้างหน้ามากกว่าไหมเนี่ย
ได้เดินไปนั่งได้ ยืนอยู่แค่นี้เองฉันอยากนั่งไหนก็ได้อยากขับเรือไหม
เออ <laughs> โอ้ยโครงโครง
So my name is Chiffon. There's our captain Nishan over there. So if you need any help, so let us know. So we'll be help. Yeah.
โอเค
And from here to the like dolphin spot will be take like fifteen to twenty minutes. We go out and we will try to find it. Yeah. And
I I can see the dolphin hundred
not
percent.
one hundred percent
not one hundred percent.
อ๋อ
So
two hundred percent
fifty
it's your luck. It's your luck. Yeah.
โอเค
โอเค
So finger crossed. Hopefully we can see.
โอ เค
Let's see.
อ่าฮะ
Yeah. If you're lucky, you can see.
โอเค
โอเค
Yeah. And we have some water if you want. So let me know. So I'll provide you.
โอ้มา ย้ายมาข้างหน้า พี่เขาบอกว่าข้างหน้านี่มันจะกระดึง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 นะ ถ้าทนได้ก็โอเค ถ้าทนไม่ได้ก็ไปข้างหลัง เอาละครับ
สนุกเลย
เอาละครับ ดึงแล้วครับ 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 Go to the dolphin ครับ โอ้ ดึงแล้วครับ ดึงแล้วครับ โอ้ โอ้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 
เรือไหม
โอ้ย แม่ปูเป้ไหวไหมโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 
ชอบกินมามาก
ไหวเปล่าไหวเปล่า
ไหวแต่รองเท้าที่เอาเกิด
สนุก สนุกกว่าไปสวนสนุกนั่งรถไฟเหาะ
สนุกจริง
เมื่อกี้พี่เขาว่ายังไงบ้าง
เขาจะพาไปตรงแหล่งโลมาค่ะ ที่โลมาอยู่กัน แต่ว่าจะได้เห็นจะจะเห็นเลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องอยู่ที่โชคเราด้วยว่าวันนี้เราโชคดีหรือเปล่า
เอ่อ มาดูกันว่าวันนี้เราจะโชคดีได้เห็นหรือเปล่าอ่า
ปกติบ้านเราไปไหนก็โชคดีละเราต้องได้เห็นสิอ๋อ
แต่เนี้ยเหมือนตีตั๋วมานั่งรถไฟเหาะ
เอาจริงๆแค่นี้ก็สนุกแล้วนะแล้วก็แล้วก็เพลงก็มันมาก คนขับร้องเพลงด้วยอ่ะ ข้างหลังเขาก็มันกันน่ะ
คนขับ
มีกัปตันนะคะ ก็คนดูแลเรา
เธอแตมเห็นอะไรนะ
เห็นชัดๆเลย ปลาเล็กๆอะค่ะ มันบินช้าๆปลาบินช้าๆ
ปลาบิน สามตัว
สามตัวลงไปลงไปลงไปทีละตัว
เออ ลอยมา แต่เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าเขาโทรไปนัด dolphin ให้เราแล้วนะ
เขาโทรตามแล้วให้ dolphin มา
เอ่อ on the way on the way กำลังมา
ตอนนี้เขาบอกให้เราย้ายมาข้างหลังค่ะ
Hundred percent guarantee.
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ว้าว
โอเค
เขาบอกว่า เราจะได้เห็น dolphin หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ
นั้นเราต้องมาแน่นอน
ไม่รู้เขาดูยังไงนะแต่เขาดูมั่นใจนะว่าเราจะได้เห็นร้อยเปอร์เซ็นต์เขาบอกว่าเราโชคดีแน่นอน
ดี เออทำไมอ่ะ
โอ้นั่นมีคนดูเต็มเลย
dolphin เป่าลม โอ
อ๋อนี่มั้งอ๋อเขาน่าจะคุยกันแหละ
้ อ๋อ
Yeah, this area, okay.
อ่า
พูดว่าอะไรนะ
เขาบอกนี่ไงเขาจะมาจอดรอดูอยู่ตรงนี้
โอเค
เพราะว่าเพราะว่ากลุ่มนี้อาจจะเห็นไงแล้วเขาอาจจะโทรมาบอกกันไงเออโอเค
อาจจะ อ่า
เฌอแตมเราต้องจ้องดูดีๆแล้ว
เราล้อม dolphin เอาไว้แล้วเปล่า
เออ ตอนนี้พวกเราล้อม dolphin เอาไว้หมดแล้ว โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
Sit, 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 sit. Sorry.
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไหน อ๋อนั่นไงกระโดดอยู่
เออนั่นไงนั่นไงเต็มเลยนั่นนั่นนั่นโอ้โหเฌอแตมเห็นยัง
โหเยอะ
อู้
เยอะมาก
ชัดมาก
โอ้โหสวยสวยสวย โอ
ขอขอ iPad หน่อยอยากถ่ายรูป
้
อุ้ยตัวใหญ่ห้าหกตัวเจ็ดตัวสิบตัว
อุ้ยมากันเป็นครอบครัว
โอ้ยแม่ขอ iPad
ไป
โอ้ดูสิ
อืม
อุ้ยกระโดดด้วยเห็นเปล่า
กระโดด
เออ
อุ้ยเยอะมากทุกคน
อุ้ยกระโดด
อุ้ย
โอ้ เยอะเลย โอ้โห
อุ้ย
กระโดดอีกแล้ว
เขากระโดดลงควงด้วยนะนี่อยู่ตรงนี้เลย
เออโอ้นี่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 โอ้ยดูสิดูสิ ดูสิโอ้ยดูสิดูสิ
อุ้ยตรงนี้เองอ่ะ
โอ้ ดูสิ
น่ารักอ่ะ
โอ้ยน่ารักน่ารัก
โอ้ยเยอะมาก
เยอะมากมากโอ้โอ้ยดูสิ โอ้ดูสิ
โอ้ยเราขับตามเขาเลยอ่ะเรือเราตามเขาเลยอ่ะ
เออ ค่อยๆไหลตาม dolphin ไปอ่ะโอ้ดูสิโอ้ยดูสิ
โอ้ยเยอะ
น่ารักมาก
โอ้ย โอ้ยน่ารักน่ารักน่ารัก
โอ้ very lucky
โอ้ย เห็นเปล่า
โอ้ very lucky
โอ้ยกระโดดมาควงอ่ะโอ้ตัวนั้นน่ะตัวนั้นน่ะ
โอ้ เออ
มันเป็นไรอ่ะ
ชอบควงอ่ะอยู่ทางนั้นอ่ะ
เออ โอ้ดูสิ เราว่าพวกเราก็โชคดีมากนะ
โชคดีมากจริง
เออ
Camera nice big.
โอ้
There, there.
คือเราต้อง
ดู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 โอ้โห
เยอะมากคือเป็นฝูงเลยอ่ะ
โอ้ เยอะมากเลยเฌอแตม
ใช่ค่ะ
คือคือจริงๆแล้วอะเราเคยเห็น dolphin นะตอนที่เราไปดูโลมาที่เมืองไทยนะ
แต่ไม่ได้เยอะขนาด
ใช่ตอนนั้นไม่เยอะขนาดนี้เราก็นึกภาพว่าเขาจะมีเล็กน้อยให้เราเห็นนี่มากันเป็นแบบฝูงเยอะใหญ่มากอ่ะ
ใช่ค่ะ
สวยมาก นี่ไงเขาก็ลอยตาม dolphin ไปเรื่อยๆ
คือเราก็โชคดีมากแหละ เพราะเมื่อกี้เขายังแบบว่าห้าสิบห้าสิบเลยว่าจะได้เห็นหรือเปล่า
เออ
ถ้าโชคดีจะได้เห็นนี่เราเห็นเยอะเลยนะ
โหนี่หน้าหน้าเรือเราเนี่ยเยอะไปหมดเลยนะตอนนี้ดูดิดูดิดูดิเห็นปะ
ว่ายมากับเราเลย
บอกว่าเราบอกได้ค่ะว่าตัวไหนอากาศ
ไว้ เอ่อ นี่เราโอ้โหดูสิ ดูดูดูโอ้ยเต็มเลย นี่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 ดูสิ พี่เขาเนี่ยบอกเทคนิคด้วยนะ
ว่า
ว่าเวลาปลากระโดดขึ้นมาเนี่ยเขาจะกระโดดสองรอบ แล้วก็ให้เราเล็งถ่ายไว้ได้เลย
ว่าอะไรนะ
ให้เราเตรียมรอถ้าเราจะถ่ายรูปปลาโลมากระโดดอ่ะปลาโลมาเขาจะกระโดดสองรอบ ถ้าเห็นรอบนึงกระโดดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยให้เราเล็งกล้องไปได้เลยเดี๋ยวเขาจะกระโดดอีก กลับมาถึงนี่ก็พระอาทิตย์ตกพอดีนะครับ เมื่อกี้หายไปไหนแล้วพระอาทิตย์เรา
ตกไปแล้ว
ฮะ แล้วมันยังสว่างอยู่อ่ะ
พระจันทร์เปล่า
<laughs>
หายไปไหนอะพระอาทิตย์อะ
เออเมื่อกี้พระอาทิตย์อยู่ข้างล่าง
ตกยังหกโมง
ใช่ไหมเราเห็นพระอาทิตย์ตกนะเมื่อกี้เนอะ
ใช่
แล้วมันหรือว่าที่มัลดีฟมีอีกดวงหนึ่ง
ประเทศโลกนี้เขาอาจจะ
มัลดีฟมีพระอาทิตย์สองดวงมั้ง ฮะ
ถามเขาสิว่าพระอาทิตย์
<laughs>
Where is
Okay, so one more thing. Can you write the room number here and
Where is the sun?
sun already go down because there's a cloud, that's why you cannot see the sun.
อ๋อนั่นไงพระอาทิตย์อยู่
ทำไมอ่ะ
ตรงนั้น
That cover by
ตกตกใกล้หมดใช่ปะเอ้าแต่เมื่อกี้พระอาทิตย์อยู่ทางเนี้ย
เออตกใกล้หมดยังไม่หมด
not this way, this way.
<laughs> เอ๊ะหรือว่าที่มัลดีฟนี่พระอาทิตย์ตกตรงทิศตะวันออก
แปลว่าเมื่อกี้เรือเขาม้วนเหรอ
เออใช่เราเราอยู่บนเรือไงเราก็งงไง <laughs> เราดูว่าอยู่ตรงนี้ <laughs> พี่ก็คงงง
ถามอะไร
เป็นไงประทับใจไหมเฌอแตม สวยมากเนอะโลมานี่แบบว่าโอ้โหอลังการ
เยอะแน่นเลยอ่ะ
แน่นมาก
ไม่เคย
เยอะกว่าซาฟารีอ่ะ
<laughs> เยอะกว่าซาฟารี
อะไรนะ แง่สิฉันตลกแล้ว
<laughs> แต่บอกเยอะกว่าซาฟารี <laughs> นี่ไงพระอาทิตย์อยู่ตรงนี้ตกตรงนี้ <laughs> เมื่อกี้อยู่บนเรือชี้ไปทางนู้นเฉย
หลงทิศน่ะ
เออ
โหสนุกมากคือดีมากนะคะ เห็นกันแบบว่าแน่นๆโลมาแน่นๆแล้วใกล้ชิดสุดๆน่ะลองมาเที่ยวกันนะมาเที่ยวมัลดีฟส์นะคะไม่ยากเลยเพราะว่าไม่ต้องใช้วีซ่า แล้วก็ของเออย่างเรามาแอร์เอ เอเชียก็คือมีบินมี flight มามัลดีฟทุกวัน อยากมาก็คือมาได้เลย ไม่ต้องทำวีซ่าไม่ต้องอะไรนะคะ แล้วก็อย่างแพ็กเกจที่เรามาเที่ยวอ่ะ ก็สนุกคุ้มสนุกสำหรับทุกคนในครอบครัว แนะนำให้ลองมากันนะมาตามรอยเรากัน เราก็ต้องขอขอบคุณโรงแรม Centara Mirage Lagoon Maldives ด้วยนะคะที่ให้พวกเราได้มารีวิวแบบว่าเต็มที่แบบนี้นะ บ้านเราชอบมากเราคิดว่าทุกคนที่มาเที่ยวที่นี่ก็ต้องชอบเหมือนกันนะ แล้วถ้าชอบวิดีโอแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เราจะได้เจอกันบ่อยๆ วันนี้พวกเราทุกคนไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ